แล้วก็รอบต่อไปของหญิงคู่นะครับ
จริงๆเราซ้อมกันนะ มันซ้อมกันอากาศร้อนเครื่องมันเลยติดไง เจออากาศเย็นๆแล้วเครื่องไม่ค่อยติด
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงวอร์มไปนะ เดี๋ยวถ่ายทอดไปเอาคุณผมไปก่อนก็ได้ เครื่องผมก่อนแต่ไม่เพราะคุณโปยังไม่มาไปออกไปข้างนอกไปไหนไม่รู้ โอเคนะ นะก็เดี๋ยวครูโปก็เดินมา
โค้ชกำลัง warm up กันอยู่นะครับ
ยายเดี่ยวอายุไม่เกิน19 ปี
เมื่อเล่นเกมเสร็จแล้วก็ต้องมาสรุปมาพูดคุยกัน
พอมาขึ้นมาแค่มาแต่ค่าปรับทำไมวะเนี่ย ผมว่าถามทำอะไรอยู่ของกินข้าวครับ
นี่คือบรรยากาศของครอบครัวโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับแล้วก็ โค้ชผู้ฝึกสอน จากสโมสรแบดมินตันทั่วประเทศนะครับมีมารวบรวมกันอย่างนี้
คู่ต่อไปในสนามที่1หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 8 วิภาพร พิมพ์หุ่นจากโรงเรียนสิริพัฒนาทองกับยุวลีชัยจันโนจากสิริภูมิผู้ตัดสินคือธีรวงศ์จากสุรินทร์
เดี๋ยวให้ เราจะปิดคลิปนี้ด้วยมุมนี้แล้วกันนะครับ
สนามที่ 8 หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปีแมตช์ที่ 10 พันชนกศรีสุโธจาก 71 สปอร์ต
โอเคคิดว่าเห็นนะครับทุกคน
กับชนะชยามณีแสง
ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนได้ติดตามรับชมสดและรับชมย้อนหลัง
จากตุรกี ผู้ตัดสินคือเกิดเกียรติโอลากูล
ทุกๆคอมเมนต์ที่พิมพ์เข้ามานะครับจะเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์เลยพี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่มี P_AK Podcast นะครับซึ่งในปีนี้เราเริ่มมาที่ EP ที่ 6 แล้วครับเดี๋ยวก็จะมี EP ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 EP ที่ 6 เป็น EP ล่าสุดที่มีอยู่ 3 ตอนตอนที่ 4 กำลังจะ launch ออกมาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับเน้นฟังไม่เน้นดู นะครับแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยคืออยากจะให้ พ่อแม่ ผู้ปกครอง นะครับครูโค้ชผู้ฝึกสอนจากสโมสรทั่วประเทศเนี่ยได้เป็น ไอเดีย นะครับ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแล้วก็ไม่มีอะไรที่สามารถลอกเลียนแบบทำซ้ำกันได้มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแต่การปรับ แล้วก็การฟังยิ่งฟังยิ่งคุยยิ่งได้ยิน เราสามารถจะประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์ว่าอะไรที่เหมาะกับเรานะครับ ดีใจครับที่หลายครอบครัวไปปรับใช้ได้แล้วก็ดีใจที่หลายๆสโมสรนำวิธีคิดนำเรื่องราวต่างๆจากโค้ชผู้ฝึกสอนที่เราได้เชิญมาพูดคุยกันในรายการเนี่ยเอาไป ต่อยอดนะครับมันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยก็ได้เป็นแนวคิดว่าถ้ามุ่งมั่นถ้าพัฒนาแล้วก็มี growth mindset ที่ไม่ มองอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับ บางทีเราเผลอที่จะเป็น fixed mindset หรือเป็นการทำอะไรที่อยู่ในกรอบนะครับเพราะฉะนั้น cheer up ครับให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองอัปเกรดตัวเองให้กลายมาเป็นโค้ชพ่อโค้ชแม่ทำงานร่วมกับโค้ชครูผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็ประสานงานพูดคุยกับโรงเรียนคุณครู เรื่องของเป้าหมายความชัดเจนของลูกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้ หญิงเดี่ยวแล้วก็หญิงคู่ ติดตามในเพจติดตามใน Facebook ส่วนตัวพี่เอกได้เลย AK ยศสิริ บุญชูแล้วก็ยินดีทุกๆการสนับสนุนนะครับจากสินค้าแบรนด์องค์กรต่างๆในการร่วมจัดรายการในช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ